ร่องแก้มหายไปโดยที่ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ แก้มด้านขวาเล็กลงดูกระชับมากขึ้น ต้องใช้คำว่าว้าวมากๆจริงๆค่ะ ก็ชื่อฝนค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะมาเนี่ยเท้าความไปก่อนหน้านี้ก็คือ เป็นคนที่มีสิวตรงตรงใต้คางเนี่ยแล้วก็กรอบด้านใต้เนี่ยค่ะมาตลอด ทีนี้พอมาเจอหมอหมอก็ทักว่ามันเป็นสิวลักษณะเป็นสิวอักเสบ ซึ่งอายุประมาณเนี้ยไม่น่าจะเป็นสิวอักเสบแล้ว น่าจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับภายในไหมอะไรเงี้ยค่ะ พอไปตรวจก็เจอว่ามีความผิดปกติภายในจริง ๆ ประทับใจมากเพราะว่า รักษาสิวมาเยอะมากหลายที่มากไม่เคยมีหมอคนไหนที่จะวิเคราะห์ แล้วก็ใส่ใจในในในจุดจุดนี้นะคะ ส่วนมากก็จะคือกดสิวรักษาสิวตามการขายทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีความกังวลที่ช่วงแก้ม คือแก้มด้านขวาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าด้านซ้าย เหมือนมีร่องแก้มด้านด้านขวาเนี่ยมากแล้วก็ชัดเจนกว่าด้านซ้ายค่ะ ตอนแรกก็อยากจะฉีดฟิลเลอร์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้ว หมอก็บอกว่าถ้าฉีดฟิลเลอร์ซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยมันจะเยอะเกินไป หมอก็เลยแนะนำให้ทำเป็น Prima Lift กับตัว Therima นะคะ พอได้ลองทำปุ๊บมันว้าวมากๆ ต้องใช้คำว่าว้าวมากๆจริงๆ เพราะว่าร่องแก้มเนี่ยนอกจากจะหายไปโดยที่ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์แล้ว แล้วก็แก้มด้านขวาเนี่ยก็ยังเล็กลงนะคะ เล็กลงแล้วก็ดูกระชับมากขึ้น ถ้าถ้าให้คะแนนนะคะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเลยเพราะว่าหมอก็พูดคุยตลอดแล้วก็ใจดีนะคะ แล้วก็เป็นกันเองกับทางเรามากๆ แล้วก็ตัวพนักงานเองก็ให้การดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีเช่นกันค่ะ ก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยไม่คิดค่าใช้จ่ายในการปรึกษาด้วย แล้วก็หมอค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการรักษาไม่ได้เป็นการ cheer up ให้ให้ลูกค้าได้ซื้อซื้อคอร์สเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ หมอจะค่อนข้างรักษาที่ตรงประเด็นแล้วก็ตรงจุดมากๆค่ะ